พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะมือนี้ก็วิ่งอย่างไรหรอกค่ะ เป็นแบบด้าดมด้ามาเนาะคลิปตำบักฮงค่ะกับตำบักฮงอะไรค่ะพี่น้องค่ะกสิพาไปกินมือนี้ตำปลาในตำนาน ไผ่ลงกับปังไผ่ลงกับปังฝากไว้ดีด้วยค่ะไผ่มาไทยล่ะจะต่อกับไทยตำปลานี่ล่ะมันจังเลิศ เบิ่งหมอลำดูไงถึงบทไรก็ต้องไรสิไปแค่ให้มันยัง ปล่อยอย่างไรใหญ่ห่างตำปลาโอ้ยมันต้องเอาเผ็ดดีไหมบูมช่วงนี้กินเผ็ดไม่ค่อยได้ ดีอ่ะ น้ำตาลทรายแดงนะไม่ใช่รสดีผงนัว คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าค่ะ คลุกเคล้าด้วยกันนะช็อตนี้สำคัญนะคะ น้ำมะนาวสดค่ะ ย้ำนะมะนาวสด มะเขือเทศ มะนาวซี่ แล้วก็ วันนี้จะไม่ใส่หมูยอนะคะ เส้น เธอ ตระกูลผักต่างๆนะคะ เอาพ่อทำเป็นแล้วเหรอ
ตำป่าแซลมอนก็มี
คืนนี้ซอดแจ้งตำป่ากุ้งแซลมอน แล้วก็ปูม้าคุณ หอยดอง สวัสดีครับและลาดค่ะและลาดค่ะพี่น้องค่ะมือนี้นะคะส่วงกินสับกินนัวกับเจ๊ต๊อกแต๊กพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็มีโนเฮ็ดเนาะต่ำปลาจ้า โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องค่ะ อันปกติเราตำปลากับใส่กุ้งนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใส่หมูรมหมูหย่อเนาะแต่ว่าอันนี้แบบว่า ตำป่าแบบตามใจ แม่ค้าพี่น้องค่ะแม่ค้าอยากกินนะเนี่ย ใส่กุ้งสุกแล้วก็กับอันหน่อไม้แหม่ แล้วก็กับใส่ปูม้าในจนปูม้าแซ่บแห้งมื้อนี้ปูม้าก็เลยต้องใส่นะคะพี่น้องมากินกัน สมๆนัวๆ พี่น้องคะ ช่วงนี้สตอออก จะบอกว่าแสบหลาย มันแดดนั่นนะมันนี่เนาะ
เนี่ย ยื่นเข้ามาเลยยื่นเข้ามาเลย
ฉ่ำมาก โอ้ยพี่น้อง มันห่อน เราจะทำคลิปหาปลาเหรอ ฮะ บูมี่
มีเรือเปล่า
นี่แซลมอนนะคะ
เราจะหาปลาแซลมอนกันริมคลองนะครับ
หากับผู้ชายได้ไหม แต่กล้องอยู่ในนั้นนะ
ไม่อยู่ในน้ำตากล้องอยู่ข้างบน
ฉันอยู่บนเรือ ฮะ
ตากล้องจะอยู่ในน้ำได้ไง
เอ้า คนจะได้เชื่อไงบูม ไม่เอาเหรอ
ตากล้องสิต้องอยู่บนเรือ
ฮะ ทำเปิดตัวคุณสรวิทย์ไหม อยู่ในน้ำหาปลา
คุณสรวิทย์ว่าไง
ว่าไง จริงๆเมนูนี้น่ะ ใส่แต่กุ้งหรือหอยแครงกับหมูยอแล้วเราขายอยู่ที่150เนาะ ตามเหมือนที่เราบอกเลยแต่ที่นี่เราอยากกินแซลมอนเราอยากกินปูม้าเราก็ใส่มาอย่างนิดหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ เผ็ด โอ้ย หน้าฉันสวยเนาะเนี่ย ปากมันกินผู้ชายครั้งแรกเลย เร็วๆนี้ เราจะมีแขกรับเชิญเนาะ ใช่ไหม
เราจะมีแขกรับเชิญมานั่งกินด้วย
แม่ซาร่า คุณดินสอ คุณบูมมี่
มาหมดเลย
เมามอยซอยเก้า อารมณ์เหมือนกินอยู่บ้านอ่ะกินเล่นอ่ะ ช่วงนี้ค่ะตำป่ามาแรง จากของเราเนาะ ให้ลงในเพจเราใช่ไหมบูม
ใช่
แล้วก็ แม่ชีนี่ช่องเพจชีนี่ชาแนลมาขยี้มาขยี้มาขยี้ งงมาก วันนี้ตำป่าทุกบินเลยใช่ไหมบูม
70%ได้ มีเกือบทุกบิน
เราก็ใส่ดอกขจร แล้วก็ หน่อไม้ชะอมเนาะผักลวกถั่วงอก
เออของเจไม่ใส่หอยเชอรี่ใช่ไหม เห็น
คนกรุงเทพไม่กิน
เห็นหลายเจ้าใส่หอยเชอรี่
คนกรุงเทพไม่กินหอยเชอรี่แกส่วนใหญ่
อืม คนอีสานกินเหรอ
กินบ้านฉันกิน เนี่ยอันนี้ปูตัวเมีย เรามา2ตัวคือ4ชิ้นเลิศ มันหวานมากเลยอ่ะ
เออมี FC ถามนะเจ๊ต๊อกแต๊กจะทำปูดองเปล่า
ไม่น่าจะทำนะเพราะว่าใกล้เจดา เจดาเขาขายดีอยู่แล้วไม่น่าจะทำ
อืม
แต่แซลมอนดองจะทำ เพราะว่า แซลมอนอ่ะ ของเราอร่อย
ของเราเป็นแซลมอนแท้
พี่น้องค่ะขายออกมาแล้วอยากกินแบบนี้แล้วค่ะพี่น้องสั่งตำป่าเมนูที่ร้านก็คือมีกุ้งสดมีหอยแครงนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะแต่ว่าถ้าอยากกินปูม้าแซลมอนก็ คิดราคาปูม้าแซลมอนแหละแล้วก็คิดค่าเครื่องเพิ่มอีก30นะคะปูม้าหมูยอ เราขายอยู่ที่160ถ้าสมมติเราอยากไปใส่เครื่องตำป่าคิดเพิ่มอีก30 บาทแค่นั้นเองนะคะ รับรองว่าแซ่บนัวครัวอีสินย้ำเราไม่ขอเป็นที่หนึ่งเราขอยืนหนึ่งในใจของทุกคนจากแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์สำหรับมือนี้พาเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะพี่น้องขาสำหรับมือนี้อำลาพาจากไปก่อนสวัสดีค่ะ เลิศๆค่ะเลิศๆค่ะ